The more you
Trigger an alarm and may result in a fine.
กำลังเดินทางไปมาลดีฟนะคะ
Thank you.
แบบอุปสรรคนิดหน่อยแต่ก็ we sure
乘客，含严禁将电子烟关闭，
ทุกอย่างจะปลอดภัย
并
เดี๋ยวเราจะมา
内所有形式的吸烟行为，
เล่าอะไรใด ๆให้ฟังตอนถึงแล้วกันแต่ตอนนี้ก็
包括在。
ท่านคะ
รอนอนพักแล้วก็เดินทางไปก่อน
กรุณานั่งประจำที่ตามหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสาร
สี่ชั่วโมงครึ่ง
เราขอแนะนำ
พร้อมแล้ว พร้อมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่า ทุกคนมัลดีฟทำผิดพวกเรา มัลดีฟทำผิดพวกเราไม่พอมัลดีฟพานไปมาชูปิกชู มัลดีฟพานไปแบบว่า เออเราอะมีสแตมป์ใช่ไหมเป็นสแตมป์ที่เวลาใครใครถึงข้างบนอะเขาก็จะสแตมป์กันแล้วทีเนี้ยแอร์เอเชียเขาก็บอกว่าไม่ให้เราอะบินไปมัลดีฟเพราะว่าถ้าเกิดใครอะมีสแตมป์แบบนี้
นี่ คือด้วยความที่เราขึ้นไปยากใช่ไหมเราก็อยากจะสแตมป์ว่าเออเราไปถึงแล้วใดๆคือเหมือนเอกสารราชการมีความเสียหายแบบใช้ไม่ได้จริงอะไรอย่างนี
เอออะ พอละอืม เออใช่ใช่ แล้วเขาก็ไม่ให้เราบินเลยตั้งแต่แรกทั้งๆที่
้ เขาประมาณว่าถ้าเกิดว่าเขาให้เราบินมาก่อนแล้วโดนปฏิเสธอ่ะมันจะเป็นค่าใช้จ่ายของเขาที่แบบส่งตัวเรากลับอ่ะเราก็พูดว่าขอไปก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวค่าใช้จ่ายขากลับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองอะไรอย่างนี้
อืม เออแล้วคืออีนี่ก็เลยแบบวีนเพราะว่าต่อให้ไปได้ไม่ไปได้ ถ้าไปไม่ได้อะฉันก็จะบินจากมัลดีฟอะแล้วก็หาประเทศที่ไปต่อแล้วตอนแรกอะ choice ต่อไปฉันจะให้เธอเลือกว่า หรือเราจะไปอินเดียเพื่อจะไปทัชมาฮาล
แล้วชุดแบบ
หรือจะไปบาหลี หรือจะไปสิงคโปร์คือกูตัดใจแล้วอะทริปวันเกิดของกูมันแบบมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือโชคอะเข้าข้างพวกเรา เรามาถึงตมที่เนี่ยเขาก็แบบเขาไม่มีเขาไม่ได้เปิดดูขนาดนั้นหรอกเอาจริง ๆนะ
คือเราไม่ได้ไป
ถ้าไม่ได้ไปสแตมป์ตรงกลางเออ
ไปแตะตรงกลางที่มันแบบว่าขัดต่อการตรวจตราราชการขนาดนั้น
นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้
ที่วางที่พื้นอ่ะ
ตอนนี้ก็คือ จะพร้อมทุกคนแล้วนะคะ ที่มันผิดไซส์
ใช่
อ่ะ ครบนะคะ ทุกคนเขามารับเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราจอง five people นะคะ โอเค ครบ คือหลินกับนัดอะได้เข้าไปก่อนเพราะว่าอะหลินนะทำพาสปอร์ตใหม่
โลกแบบมึง
ส่วนนัดก็ไม่ได้ไปทริปที่เราไปมาชูปิกชูกันแล้วพอเข้าไปอยู่ข้างในปุ๊บสามคนไม่ได้เข้าไปค่ะ
ต้อง
หลินก็เลยแบบ แล้วพวกเรากูยังต้องไปอยู่ไหมแล้วเพื่อนได้ไปไหมแล้วด้วยความที่แบบป๊อปก็นอยไปแล้วป๊อปก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่ไปละให้เพื่อนออกไปเลย
เออ
แต่สุดท้ายก็โอเค อย่างน้อยก็เป็นวันเกิดที่ดีในปีนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบเดี๋ยวเราเข้าที่พักแล้วเราก็จะทำคอนเทนต์อะไรถ่ายรูปที่พัก แล้วพรุ่งนี้ก็จะเริ่มไปเป็นทริปที่ไป Nurse Shark แล้วก็ไปปะการังตัวเล็กเขาเรียกว่าอะไรนะเจล
อะไรนะปะการัง
ไม่ใช่ manta
ปะการังตัวเล็ก
เอ้ยไม่ใช่ปะการังตัวเล็ก
สติงเลย์เหรอ
manta แต่เป็นเออ สติงเลย์
อ้าวแล้วเราไม่ดู manta ใช่ไหมดูฉลามวาฬ
manta คือวันต่อมานะคะท่าเรือท่าเรือที่ใครมาถึงก็จะต้องนั่งสปีดโบ๊ทไปแต่ถ้าโรงแรมที่อยู่ไกลมากๆจากเกาะเขาก็จะเลือกเป็นเออ seaplane ซึ่งค่าใช้จ่ายโคตรแพงตกคนละสองหมื่นนี่นะคะสปีดโบ๊ทของเราแบบดูดีมากเลย
Seaplane
นั่งสปีดโบ๊ทไปใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ พนักงานมาต้อนรับแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
สวยมาก อันนี้ก็คือล็อบบี้โรงแรมที่เรามาถึงกันแล้วนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลากูน ที่นี่ดีมากเลย มีพนักงานเป็นคนไทยด้วยค่ะ คอยแนะนำเราตลอดเลยชื่อว่าพี่นัทนะคะ กำลังไปห้องพักแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะชิวๆ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ แล้วเราจะดิวเรื่องทัวร์หรืออะไรพวกนี้คือคุณนัทเป็นคนจัดการให้
ใช่ค่ะ ยังไงก็ส่งข้อความมาหานัดได้เลยค่ะอยู่ในช่วง
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นทัวร์ที่พี่ป๊อปหามาก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นจริง ๆ ทัวร์ด้านนอกเขาไม่อนุญาตให้
อ๋อ อ๋อ โอเค
ให้ให้ติดต่อเข้ามาค่ะ ยังไงเดี๋ยวนัดดูแลให้ในเรื่องของตรงนี้แล้วกันค่ะ
อ๋อ โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ โอเค มาห้องพักแล้วนะคะ ถ้า two bed ก็ราคาเจ้าลึ่งไปเลยค่ะเพื่อน
ถ้าเขา
ถอดรองเท้าก่อนเลย
กระเป๋ามาแล้ว
ฮ่าเฮ้ยห้องสวย อืม
ของห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขานะคะ Amenity Kit ก็จะเซตให้เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้ Product ของปันปุรินะคะ
โอ้ยห้องน้ำน่ารักสี feel แบบเดินลงไปได้เลยน่ารัก วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้กิจกรรมเราก็คืออยู่ชิลๆที่โรงแรมแล้วก็ว่ายน้ำเล่น เดินเล่นในโรงแรมใช้ facility เขานะคะ ไม่เคยแบบมาทริปที่รู้สึกว่าชิลขนาดนี้เลยแบบตื่นสายได้นอนเต็มอิ่มสิบชั่วโมง ให้ดูวิว น้ำใสมากแล้วก็ฟ้าเปิดมากเลยวันนี้ สวยมากเลยค่ะ เหมือนมาชาร์จชาร์จแบต เพราะว่าเป็นการเที่ยวที่ชิลสุดๆ ส่วน Product ของเรานะคะ หลังจากที่เราเล่นน้ำเราก็จะใช้มิเรนะคะ อันนี้เป็นแชมพูกับเคราติน ก็คือผมนุ่มมากใช้เสร็จก็คือหนังศีรษะสะอาดแล้วก็บำรุงต่อเลย นี่นะคะ View from my room แต่งชุดเรียบร้อย ฝนหยุดตกแล้วก็ฟ้าค่อนข้างจะโปร่งเลยแหละค่ะ คือจริงๆแล้วว่าเราเลือกห้องที่เป็นแบบสระว่ายน้ำใช่ไหมตรงเนี้ยแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่ามันเต็มแล้วเขาก็ให้กดจองมาเป็นแบบ auto ก็คือได้มาเป็นห้องที่เป็นจากุซี่ซึ่งเราก็ request เขาไปแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะหาห้องให้ถ้าเกิดมีว่างพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ทัวร์จีนอะเขาก็จะ check out แล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าแบบเราจะได้ห้องที่ มีสระว่ายน้ำไหมเพราะว่าเราก็อยากได้ห้องมีสระว่ายน้ำแหละ กำลังรอเพื่อนเพื่อที่จะไปทานข้าวกันนะคะ ชิลมากไม่เคยมาเที่ยวแล้วแบบทรงงานน้อยเช่นนี้ทำคอนเทนต์วันเกิดเสร็จแล้วนะคะ
พอใจแล้ว
พอใจแล้วสามสิบเอ็ดเท่านั้น <laughs> เราเตรียมนี่กันมาค่ะ เตรียมเทียนมาเองน่ารักมากเลย กดมาจาก SHEIN แล้วมันก็เป็นแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเป็นแบบมีความกระปุกกระปิกแล้วก็ไปปักที่ทรายมาแล้วก็วิ่ง เดี๋ยวจะแนบคลิปให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือรอทานข้าวเย็นค่ะ เราเตรียมไปเจ็ตสกีกันนะคะ วันนี้ได้ไปประมาณสามชุดแล้วค่ะ
สามคอนเทนต์
เป็นเป็นทริปชิลๆพักผ่อน พักผ่อน
หลายชุดแล้วค่ะตอนนี้
พักผ่อนแต่คอนเทนต์ฉ่ำอะโอเคนี่นะคะเราก็มาทำการทรายแล้วก็เช็คอินต่างๆก่อนที่จะไปเจ็ตสกีค่ะ แล้วที่นี่เขาก็มี diving มีคายักมีแบบ activity เต็มเลย จริงๆก็ ราคาในการเจ็ตสกีของเรา สิบห้า นาทีก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะคะ ฟาร์มก็จะไปเล่นก่อนนะคะ น้ำใสมาก
The lever,
อือหือ
that is accelerate. Okay, the more you
ชิลนะคะตอนนี้
กูอยากยกมือไหว้
เราก็สั่งอาหารมาทานกันนะคะ
อีดอก
มึงกูทำทำว่ากูไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เตรียมเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวโดดน้ำกัน น้ำใสมาก แบบสวยสวยอ่ะ เตรียม sunset กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำแล้วเราก็จะดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ Lifesaver เฮ้ยเพื่อน sunset สวยมาก เออ
เออน้ำไหลอ่ะ
อืม หลินหยิบขวดแชมพู
เปิดเปิดใหม่เปิดใหม่รอบนึง
น้ำเสร็จความหิวเลย
หาแชมพูเปปเปอร์มินต์
เออเขาจะตัดออก
อืม ใช้เลยตรงนี้
เอาแชมพูอีกไหมเดี๋ยวกูบีบใส่หัวให้อุ้ยหอมนะ
หอม
เออมันเป็นมินมินละ
มันมาเองเหรอ
นี่นะคะ เพื่อนพามาดู Baby Shark นี่แล้วเราก็จะไปทานข้าวที่ Blue Fin นะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดค่ะ ตรงนู้นเลย สวยมาก อันนี้เป็นแบบบาร์ตอนกลางคืนนะคะ ที่ตอนกลางวันเราชอบมานั่งทานกรุบกริบ snack กัน แล้วนี่ก็คือสระว่ายน้ำโอ้ยสระว่ายน้ำสวยมาก ดินเนอร์กันนะคะวันนี้
บ๊อบบอกว่าอะไรวะถ้าเกิดเกลมาโดนทริปอย่างนี้นะอีดอกบินกลับเลย
ใช่เจียวกรีดเลยอะก็คือวันนี้เราจะพร้อมไปออกทะเลแล้วนะคะ
เขาบอกว่า
เราก็เตรียม
ดำน้ำของแท้
เตรียมตัวที่จะไปดำน้ำเจอ nurse shark กันนะคะ แล้วฉันก็เตรียม
และก็ น้องหอยยักษ์
<laughs> น้องหอยยักษ์มาเพราะว่าฉันน่ะไม่แน่ใจว่าฉันจะสามารถลอยตัวเป็นแบบปลาดาวกลางน้ำได้ไหม ฉันก็เลยต้องเตรียมมาแล้วก็พร้อมสูบลมเองโดยพี่สาวพักวิฉันทำให้หมดเลยค่ะ วันนี้เป็น
อย่างดีจริงๆ
วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็คือกลับแล้ว วันนี้เราต้องได้คอนเทนต์ที่
ซึ่งแหละครับคุณดาว
จึ้งสะพรึงดาว เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรง Dive Center เพื่อที่จะ
บอกว่า
รอไป dive ทริปวันนี้แล้วนะคะ
ดำน้ำ
เราจะไปกันสองที่ก็คือเป็น
วันนี้ร้อนมาก
nurse shark กับที่แบบ ดำลงไปเป็น manta แล้วก็คิดว่าน่าจะเจอนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ปามก็ไม่เคย free dive แล้วเราก็เคยไปเรียนมาแค่หนึ่งครั้ง แต่เขาบอกว่าไม่ได้ยากมาก เออ เพราะเราไม่ได้ลงลึก น้องเขาจะมาอยู่ผิวน้ำแล้วเราก็ถ่ายรูปค่ะ แล้วเราก็เตรียมห่วงยางมาด้วย ที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบ private ของเขาอะซึ่งแบบพอ private ใช่ไหม เราก็จะโดนทั้งหมดเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ซึ่งแบบถ้าเราไปทัวร์ทั่วไปเขาก็บอกว่าจะไม่ได้แบบนั้น ซึ่งไม่รู้ว่าจริงไหม นี่เรือนะคะ Nurse shark หนึ่งชั่วโมงนะ
We have enough water and towels in the boat.
คะ โอเค Oh my god Oh my god ใหญ่มาก Oh my god
ตัวเขากลัวมึง
Not nurse
เฮ้ยจับมันได้
not nurse นะ He's a mother shark ความรู้สึกทุกคนนะคะ
น้ำกันนะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่เลยสบายมาก ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าน้องจะตัวใหญ่แค่ไหนฟันน้อง
แค่ไหน ตอนแรกทุกคนชิลมากเว้ยมึง
ฟันน้องจะแหลมแบบ
น้องเป็นบาร์บี้
แบบในทีวีไหม
น้องเป็น baby shark แต่เปล่า น้องเป็น mother shark ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เราค่ะ
รอเวลา ขึ้นมาแล้วนะคะ น้องฉลามของฉันทำฉันเหนื่อยค่ะเพื่อนเรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ Thank you. สวยมากนะคะ เรามาเล่นสระว่ายน้ำกันค่ะ น่ารักอะแก เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ใช่ฉันก็รอ
วันนี้เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อว่าสวนบัว คือน่ารักมากเลยอะที่เนี่ย
เช็คเอาท์อยู่นะคะ ตอนนี้เวลาเก้าโมง ใช้ความสุขไปเยอะ
ได้อยู่ ได้อยู่เออ
ซื้อความสุขไปเยอะนิดนึง
แยกย้ายกันไปสักสองเดือนนะคะเพื่อนไปยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ
ทริปนี้สวยงามมากค่ะ แล้วก็มา
เป็นทริปชิลๆ
เป็นชิลแต่ว่าราคาไม่ชิล
<laughs>
เราก็มาสวีทกับเพื่อน นี่เขาส่งคลิปมาให้ดูเมื่อวานที่พวกเราไปดำน้ำกันนะ
อุ๊ย ใครส่งมา
เขาที่ diving center
เฮ้ย เขาดีมาก ขอด้วยได้ไหม ทำไมเขาถ่ายได้สวยขนาดเนี้ย
ได้เนี่ย
คือมันดีมาก
แล้วก็มีอันที่แบบมีเต่า
เออ ดีมาก อ่ะสมาชิกทั้งหลาย
ทุกคนแล้วก็ไว้แยกย้ายกันไปทริปหน้าอีกนะคะซึมกระทือซึมกระทือ
ได้เลยค่ะ
อ่ะ flight เที่ยง น่าจะทัน ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางกลับไทยนะคะ ใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปถึงไทยประมาณทุ่มหนึ่งพอดี แล้วก็จบทริป